ผ่อนรถมอเตอร์ไซค์กับเราวันนี้ แถมฟรี ประกันรถหายและประกันอุบัติเหตุส่วนบุคคลนานหนึ่งปี วงเงินคุ้มครองสูงสุด สองแสน บาท
ช่วงนี้ผมจะมาตอบคำถามที่มีคุณผู้ชมหลายท่านสอบถามกันเข้ามาครับว่า รถมอเตอร์ไซค์สองจังหวะ หนึ่งร้อยห้าสิบ ซีซีในอดีต รุ่นไหนมีแรงม้าเท่าไหร่ และรุ่นไหนมีแรงม้าสูงสุดอันดับหนึ่งเหนือใคร และก็มีหลายท่านสอบถามกันเข้ามาครับว่า วิธีการวัดแรงม้านั้นต้องวัดแบบไหน วัดจากเครื่องยนต์ วัดที่ล้อหลังแบบไหน ถูกต้องและมีมาตรฐานมากกว่ากัน บางคนสงสัยครับว่าทำไมวัดแรงม้าที่ล้อหลังบนเครื่อง dyno test ถึงได้ตัวเลขแรงม้าที่น้อยกว่าผู้ผลิตมอเตอร์ไซค์ได้ประกาศให้ทราบเอาไว้ในอดีต วันนี้จะมาตอบให้ฟังกันครับ พูดถึงตัวเลขแรงม้าแล้ว ทุกคนต้องสังเกตด้านหลังครับว่ามีหน่วยเป็นอะไร ปัจจุบันนี้จะมีอยู่สามหน่วยด้วยกันครับที่นิยมใช้กันทั่วโลก อันดับแรกก็คือหน่วยกิโลวัตต์ ตัวย่อ เค ดับเบิลยู ซึ่งจะเป็นหน่วยมาตรฐานที่ไว้ใช้ในการแปลงเป็นหน่วยแรงม้าประเภทอื่น ซึ่งแรงม้ากิโลวัตต์นั้นใช้กันทั่วโลกครับ แรงม้าที่ผู้ผลิตรถยนต์และมอเตอร์ไซค์นิยมใช้อันดับที่สองก็คือหน่วย พี เอส โดยประเทศเยอรมนี อิตาลี ฝรั่งเศส สเปน หลายประเทศในยุโรป รวมถึงญี่ปุ่น ผู้ผลิตมอเตอร์ไซค์สี่ค่ายยักษ์ใหญ่ ก็มีการใช้แรงม้าหน่วย พี เอส เหมือนกัน ในขณะที่ประเทศอังกฤษและอเมริกา จะใช้แรงม้าที่แตกต่างเป็นหน่วย เอช พี แต่ไม่ว่าจะเป็นหน่วย พี เอส หรือว่าหน่วย เอช พี ก็จะเป็นการแปลงมาจากหน่วยกิโลวัตต์ที่เป็นค่ากลาง ซึ่งแรงม้าทั้งสามหน่วยนี้เป็นการวัดจากเครื่องยนต์ที่เพลาข้อเหวี่ยงครับ เครื่อง dynamometer test จะมีอุปกรณ์สวมเข้าไปที่เพลาข้อเหวี่ยงของเครื่องยนต์ เพื่อทำการวัดดูครับว่าการหมุนของเพลาข้อเหวี่ยงนั้น จะได้กระแสไฟกี่กิโลวัตต์ จากนั้นก็แปลงเป็นค่าหน่วย พี เอส และหน่วย เอช พี ตามแต่ละประเทศที่ต้องการใช้ ถ้าคุณผู้ชมสังเกตดูก็จะเห็นว่า ญี่ปุ่น ผู้ผลิตมอเตอร์ไซค์สี่ค่ายยักษ์ใหญ่ของโลก เยอรมนี ผู้ผลิต บี เอ็ม ดับเบิลยู อิตาลี มีทั้งดูคาติ อาพิเลีย คาจิวา เวสป้า และอีกหลายยี่ห้อ รวมถึงฝรั่งเศส สเปน ต่างก็ใช้แรงม้าหน่วย พี เอส ดังนั้น แรงม้ามาตรฐานที่ใช้กันทั่วโลกก็คือหน่วย พี เอส นั่นเองครับ สำหรับเมืองไทยของเรานั้นก็อิงจากญี่ปุ่นเป็นหลัก ในช่วง หกสิบ ปีที่ผ่านมา เวลามีการกล่าวถึงแรงม้าสูงสุด ของมอเตอร์ไซค์ทั้งสี่ยี่ห้อ จะมีหน่วยเป็น พี เอส ทั้งหมดครับ ไม่ได้ใช้หน่วย เอช พี หรือว่าหน่วยกิโลวัตต์ แต่อย่างไรก็ตาม เนื่องจากว่าปัจจุบันนี้ ทุกคนสามารถเข้าถึงแหล่งข้อมูลจากต่างประเทศ ทั้งสื่อมวลชนและบุคคลทั่วไป มักนิยมเข้าไปหาข้อมูลที่เว็บไซต์ของอังกฤษหรืออเมริกา ดังนั้นแรงม้าที่ออกมาเป็นหน่วย เอช พี ก็จะมีตัวเลขที่น้อยกว่าหน่วย พี เอส ที่ใช้ในยุโรปและญี่ปุ่น ความจริงแล้วมันสามารถแปลงจากหน่วย เอช พี เป็นหน่วย พี เอส ก็ได้ แต่ว่าโดยส่วนใหญ่แล้วก็มักจะขี้เกียจกัน มันก็เลยกลายเป็นเรื่องตลกตรงที่ว่าบางคลิป บางสกู๊ปใช้แรงม้าเป็นหน่วย เอช พี ของอังกฤษและอเมริกา แต่บางคลิปบางสกู๊ปใช้หน่วย พี เอส ของยุโรปและญี่ปุ่น สำหรับรายการมอเตอร์ไซเคิลทีวีนั้น ยืนยันกับคุณผู้ชมครับว่า แรงม้าทุกรุ่นทุกยี่ห้อที่มีการประกาศเอาไว้ให้ได้ทราบกันนั้น ได้มีการแปลงจากหน่วยกิโลวัตต์มาเป็นหน่วย พี เอส เช่นเดียวกับที่ใช้ในญี่ปุ่น ยุโรป จะไม่มีการนำแรงม้าหน่วย เอช พี ที่ใช้ในอังกฤษหรือในอเมริกามาบอกให้คุณผู้ชมได้งงแต่อย่างใด สรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับว่า หน่วยของแรงม้าสูงสุดนั้น ค่ากลางก็คือกิโลวัตต์ และที่นิยมใช้มากที่สุดก็คือหน่วย พี เอส เพราะว่าผู้ผลิตมอเตอร์ไซค์ทั้งสี่ค่ายของญี่ปุ่น และยุโรปต่างก็ใช้หน่วย พี เอส ทั้งสิ้น สำหรับคุณผู้ชมที่สอบถามกันเข้ามาครับว่า แรงม้าสูงสุดที่วัดจากเครื่อง dyno test ด้วยการนำมอเตอร์ไซค์ไปตั้งบนเครื่อง ที่มีลูกกลิ้งอยู่ที่ล้อหลัง ทำไมวัดแรงม้าออกมาแล้ว จึงน้อยกว่าที่ผู้ผลิตมอเตอร์ไซค์ได้ประกาศเอาไว้ให้ได้ทราบกัน ที่เป็นเช่นนี้ก็เพราะว่า แรงม้าที่วัดจากเครื่อง dyno test นั้น เป็นการวัดที่ล้อหลัง ซึ่งแตกต่างไปจากการวัดที่เครื่องยนต์ ซึ่งทางผู้ผลิตมอเตอร์ไซค์รถยนต์ทุกค่าย จะนิยมใช้วัดที่เพลาข้อเหวี่ยงหรือเครื่องยนต์เป็นหลักครับ เพราะว่าจะทำให้ทราบได้อย่างชัดเจนว่าเครื่องยนต์บล็อกนี้ ชุดนี้มีแรงม้าสูงสุดเท่าไหร่ แต่เมื่อแรงม้าที่เพลาข้อเหวี่ยง มีการผ่านชุดคลัตช์ชุดเกียร์ สเตอร์หน้า โซ่ สเตอร์หลัง ลงไปที่ล้อและยาง แรงม้าจะมีการสูญเสียไปประมาณ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ดังนั้นตัวเลขที่ออกมาจากการวัดที่ล้อหลัง จึงน้อยกว่าที่เพลาข้อเหวี่ยงอย่างเห็นได้ชัด เนื่องจากว่าคนไทยส่วนใหญ่ยังขาดความรู้ความเข้าใจเรื่องของแรงม้าสูงสุด รวมถึงเรื่องวิธีการวัดแรงม้า วัดที่ไหนถูกต้องแม่นยำมากกว่ากัน สรุปก็คือ วัดที่เพลาข้อเหวี่ยง เป็นมาตรฐานที่ใช้ทั่วโลกครับ ส่วนการวัดแรงม้าที่ล้อหลังบนเครื่อง dyno test นั้น เป็นการวัดแบบง่าย วัดเฉพาะคัน จะมีค่าความคลาดเคลื่อนที่มากกว่าวัดจากเพลาข้อเหวี่ยงครับ สมมุติง่ายๆนะครับว่ารถคันเดียวกัน วัดครั้งที่หนึ่ง วัดครั้งที่สอง ครั้งที่สาม ในเวลาห่างกันเพียงแค่ สองถึงสาม นาที แรงม้าที่ได้อาจจะแตกต่างกัน หนึ่งถึงสอง แรงม้า เห็นไหมครับว่าวัดจากรถคันเดียวกัน แต่วัดห่างกันเพียงแค่ สองถึงสาม นาที แรงม้าก็ไม่เท่ากันแล้ว ถ้ารถคันนั้นมีการปรับอัตราทดสเตอร์ใหม่ หรือยางหลังใกล้จะหมดแล้วมีความลื่น แรงม้าที่ออกมา หรือว่ากราฟที่ออกมานั้น ก็อาจจะน้อยกว่าความเป็นจริง แต่ข้อดีก็คือว่า เราสามารถตรวจเช็ครถคันนี้ได้ว่า มีความสมบูรณ์มากน้อยแค่ไหน และถ้ามีการเปลี่ยนท่อไอเสีย แรงม้าจะปรับเพิ่มขึ้นเท่าไหร่ ถ้ามีการปรับเซต tune up remapping ปรับเปลี่ยนอัตราการจ่ายน้ำมันเชื้อเพลิง ปรับอัตราทดสเตอร์ใหม่ เราจะทราบทันทีครับว่ารถคันนี้มีความเร็วเปลี่ยนแปลงไปเท่าไหร่อย่างไร แรงม้าเพิ่มขึ้นลดลงเท่าไหร่ ทราบทันทีครับ สำหรับคำถามที่ว่า รถมอเตอร์ไซค์สองจังหวะ หนึ่งร้อยห้าสิบ ซีซี ในอดีต รุ่นไหนมีแรงม้าสูงสุดเท่าไหร่ และรุ่นไหนมีแรงม้าสูงสุดมากกว่าใคร วันนี้ผมจะมาสรุปให้ฟังครับว่า ห้า อันดับแรกของมอเตอร์ไซค์สองจังหวะ หนึ่งร้อยห้าสิบ ซีซี ที่มีแรงม้าสูงสุด อันดับหนึ่งก็คือ Kawasaki PDK-R1 มันคือสปอร์ต full fairing ใช้พื้นฐานโครงสร้างตัวถังและเครื่องยนต์ของรุ่น Serpico มาทำการปรับแต่ง Modify เพิ่มแรงม้าสูงสุดขึ้นไปอยู่ที่ สี่สิบเอ็ด แรงม้าที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน รอบต่อนาที แต่ภายหลังก็มีการปรับแรงม้าสูงสุดใหม่ เหลือ สี่สิบ แรงม้า อันดับสองจะมี สอง รุ่นด้วยกันครับก็คือ KRR หนึ่งร้อยห้าสิบ SE ให้กำลังสูงสุด สี่สิบ แรงม้าที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน รอบต่อนาที และ Serpico เอส อี เท่ากันครับ สี่สิบ แรงม้าที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน รอบต่อนาที ทั้ง สาม รุ่นนี้นะครับ เป็นรุ่นที่มีการปรับแต่งเครื่องยนต์จากโรงงาน ใส่ท่อสูตรมาให้ จึงมีแรงม้าสูงสุดที่เหนือใคร อันดับ สี่ เป็นของ Honda เอ็น เอส อาร์ หนึ่งร้อยห้าสิบ เอส พี ให้กำลังสูงสุด สามสิบเก้าจุดห้า แรงม้าที่ หนึ่งหมื่นห้าร้อย รอบต่อนาทีครับ และอันดับที่ ห้า Suzuki อาร์ จี หนึ่งร้อยห้าสิบ Gamma ให้กำลังสูงสุด สามสิบเจ็ด แรงม้าที่ หนึ่งหมื่นแปดร้อย รอบต่อนาที และนี่ก็คือบทสรุปนะครับของมอเตอร์ไซค์สองจังหวะ หนึ่งร้อยห้าสิบ ซีซี ในอดีต ที่เคยสร้างความยิ่งใหญ่ให้กับแต่ละค่าย สำหรับคุณผู้ชมท่านใดที่มีข้อสงสัยเพิ่มเติม อยากจะสอบถามเรื่องราวความเป็นไป ทิ้งคำถามเอาไว้ในช่องคอมเมนต์ โอกาสหน้าผมจะมาตอบให้ฟังกันใหม่ครับ
เดินเข้าร้านมอเตอร์ไซค์ทั่วประเทศกว่า สามพัน ร้านค้า ถามหาสินเชื่อรถมอเตอร์ไซค์ Summit Capital Leasing ได้เลย